ข่าวดีของประชาชน เกี่ยวกับการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ ข่าวประชาสัมพันธ์จากกระทรวงคมนาคม สุริยะสั่งทางหลวงอำนวยความสะดวกประชาชนเดินทางช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด จะนำข่าวสารประชาสัมพันธ์จากกรมทางหลวงนะครับท่านผู้ชมของกระทรวงคมนาคม เปิดใช้ฟรีเส้นทางไหนบ้างของประเทศไทยช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผมไปกันครับ สุริยะสั่งทางหลวงดูแลอำนวยความสะดวกประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองห้าหกแปด ดูแลถนนให้พร้อมใช้งาน คืนผิวจราจรทุกโครงการ พร้อมตั้งจุดบริการ สี่ร้อยยี่สิบสาม แห่ง เปิดมอเตอร์เวย์ให้วิ่งฟรี นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองห้าหกแปด ที่จะถึงนี้ คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ตนมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในการเดินทางช่วงเวลาดังกล่าว จึงได้มอบหมายให้กรมทางหลวงหรือทล.เตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม เพื่อรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนสู่ภูมิลำเนาต่างๆ ภายใต้หัวข้อรณรงค์เทศกาลความสุขทุกที่ทั่วไทย เดินทางสะดวกปลอดภัยบนโครงข่ายคมนาคมนะครับ นายอภิรัชต์ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวงกล่าวเพิ่มเติมว่า ขณะนี้ได้สั่งการสำนักงานทางหลวงและแขวงทางหลวงทั่วประเทศไทย ตรวจสอบป้ายจราจร สัญญาณไฟจราจร ไฟฟ้าแสงสว่างให้พร้อมใช้งาน ตรวจสอบและแก้ไขจุดเสี่ยงและจุดอันตรายต่างๆ พร้อมบำรุงรักษาทางหลวงให้อยู่ในสภาพดี และมีรถบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Mobile Service Car เมื่อผู้ใช้ทางเกิดอุบัติเหตุหรือรถเสีย อีกทั้งได้ขอความร่วมมือผู้รับจ้างคืนผิวจราจรในพื้นที่ก่อสร้างทุกโครงการ หากพบว่ามีปริมาณจราจรหนาแน่นบนเส้นทางหลักจะประสานงานกับตำรวจทางหลวงเพื่อเปิดช่องทางพิเศษ พร้อมจัดเจ้าหน้าที่บริหารการจราจรในจุดที่มีการจราจรติดขัด เพื่อให้การเดินทางของประชาชนเป็นไปอย่างสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย อีกทั้งกรมทางหลวงได้จัดตั้งจุดให้บริการทั่วไทย สี่ร้อยยี่สิบสาม แห่ง เป็นจุดให้บริการโดยแขวงทางหลวง กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง จุดให้บริการตำรวจทางหลวง สองร้อยห้า แห่ง และจุดให้บริการสถานีตรวจสอบน้ำหนัก และพักรถบรรทุก แปดสิบแปด แห่ง ภายในจุดบริการจะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาทิ การให้ข้อมูลเส้นทาง แนะนำเส้นทางทางเลือก บริการน้ำดื่ม พร้อมทั้งได้จัดเตรียมห้องน้ำสะอาดบริการประชาชนในพื้นที่หมวดทางหลวงทั่วประเทศด้วยนะครับ ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งนะครับท่านผู้ชม อธิบดีกรมทางหลวงกล่าวต่ออีกว่า ทลได้เปิดฟรีมอเตอร์เวย์สองเส้นทาง ได้แก่ทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด กรุงเทพถึงชลบุรี ถึงพัทยาถึงมาบตาพุด ทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้า บางปะอินถึงบางพลี และพระประแดงถึงบางขุนเทียน ตั้งแต่เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น ของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ถึงเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด นอกจากนี้ กรมทางหลวงได้เปิดให้บริการวิ่งชั่วคราว ทางหลวงพิเศษหมายเลข เอ็ม หก ช่วงด่านหินกองถึงปากช่องถึงนครราชสีมา รวมระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร โดยเปิดให้วิ่งรถทางเดียว กำหนดให้ขาออกกรุงเทพสามวันแรก ขาเข้ากรุงเทพสี่วันหลัง และทางหลวงพิเศษหมายเลข เอ็ม แปดหนึ่ง ช่วงบางใหญ่ถึงกาญจนบุรี ระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด นี้นะครับ ผู้ใช้ทางสามารถติดตามการรายงานสภาพจริงการจราจรบนออนไลน์แบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน M Traffic Motorway Thailand Highway Traffic และ Facebook ศูนย์บริหารจัดการจราจรและอุบัติเหตุกรมทางหลวง อย่างไรก็ตามนะครับ กรมทางหลวงขอความร่วมมือประชาชน ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ปฏิบัติตามกฎจราจร เตรียมร่างกายให้พร้อมและวางแผนการเดินทางล่วงหน้า หากประชาชนต้องการสอบถามข้อมูล การเดินทางเพิ่มเติม หรือแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ระหว่างเดินทางติดต่อได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง โทร หนึ่งห้าแปดหก สายด่วนมอเตอร์เวย์ หนึ่งห้าแปดหก กดเจ็ด โทรฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตำรวจทางหลวง หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารข่าวดีสำหรับประเทศไทยล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการเปิดให้วิ่งฟรี ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลข เอ็ม เจ็ด เส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลข เอ็ม เก้า นะครับ และโครงการก่อสร้างที่กำลังดำเนินการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ แต่จะเปิดให้บริการก็คือหมายเลข เอ็ม แปดสิบเอ็ด ช่วงบางใหญ่ถึงกาญจนบุรี และโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์หมายเลข เอ็ม หก ช่วงบางปะอินถึงนครราชสีมา ที่จะเปิดให้วิ่งรถทางเดียว ช่วงหินกองถึงโคราชนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ขอขอบคุณครับ